กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโต้แชนแนลอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวโต้สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการโบกเฮือนของบ่าวโต้เนาะ ก็คือเฮาโบกเฮือนเอง และตอนนี้ก็กำลังตองทราย ก็คือทรายที่เฮาสิเอาไปผสมกับปูน เพื่อเอาไปฉาบไปโบกเฮือนนั่นเอง เฮาต้องเอาไผแยงมาตองเนาะ เอาหินน้อยหินใหญ่ออกก่อน เอาแต่ทรายล้วนๆ เดี๋ยวสิเบิ่งขั้นตอน เดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะ วิธีการตองก็ใส่ไผแยงแล้วก็เอาถอกใส่เทื่อละคู่ แล้วก็ฮ่อนขี้ดินลงบัด เป็นทรายหยาบเนาะ บ้านเฮาบ่มีทรายแลบ ทรายละเอียดบ่มี บ่คืออยู่ไทย ถ้าอยู่ไทยนี่มีทรายละเอียดพร้อม เวลาเฮาโบกมันก็สิเรียบกริบเลย อันนี้สิโบกยากหน่อยหนึ่ง ก็คือใส่เจ็ดคุเนาะ เจ็ดคุต่อปูนอัน 25 โล ปูนถุงหนึ่งก็อยู่ที่ 50 โล ก็แบ่งครึ่งกันใส่สองบ่อนเลย ก่อยสองบ่อน ผสมปูนสองอ่างเลย เฮือนที่เฮาโบกก็เฮือนอยู่พี้เด้อ เป็นเฮือนของข้อยเองเนาะ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าแหละ ตอนนี้ก็โบกอยู่ทางในก่อน อยู่ทางในเฮือน นี่ก็สิเป็นทางในเฮือนเฮา เมื่อวานนี้ก็โบกฝาหนึ่ง โบกทางนี้ฝาหนึ่ง มื้อนี้สิโบกทางนี้ มีหน้าต่าง แล้วก็ประตูทางออกพี่น้อง โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะ ไปชมว่าวิธีการโบกของบ่าวโต้แชนแนลนะ ก็คือโบกเองแหละ โบกบ่ค่อยเป็น แต่ว่าเฮียนโบกนี่แหละ โบกของตัวเองแนวใดก็เอาเนาะ งามบ่งามก็อย่า เพราะว่าหลังจากที่ข้อยโบกแล้วนี่ ข้อยสิเอาอันกะโหลหรือว่าสติกเกอร์แปะผนังมาติด ก็คือสิบ่เห็นฮอยโบกเลย เพราะว่าข้อยบ่ได้ทาสีเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการผสมปูน และก็วิธีการโบกของบ่าวโต้นี่เป็นแนวใดเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อทุกคนเด้อ ของเต็ม ฮ่อนคุที่สอง มาใกล้ๆแหน่ บ่เห็นได้ใกล้ๆ บ่ได้ใส่ไฟไป วิธีการฮ่อนทรายเนาะ มันสิมีหินน้อยๆ เฮาก็ต้องเอาออก บ่ซั้นเฮาสิโบกเฮือนบ่ได้ มันสิติดหมากหิน สาม โอเคทุกคน ตอนนี้เป็นวิธีการฮ่อนทรายนะ ต่อไปก็สิไปผสมปูนให้ทุกคนเบิ่งว่าผสมปูนเป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็จะเป็นปูนเนาะ ปูนอันกระสร้าง เดี๋ยวเฮาเอามาผสม ถุงหนึ่งก็ได้สองกอง 50 โลพี่น้อง กระสอบหนึ่ง โอ้ ใส่กองละครึ่ง ครึ่งศอก ร่นให้มันเข้ากัน บ่มีเครื่องผสม ถ้ามีเครื่องผสมนี่ มันจะเข้ากันดีขนาด เครื่องผสมก็แพงเนาะ เป็นโม่ผสม เครื่องหนึ่งราคา 4-5 หมื่นบาท บ่มีเงินซื้อ ใส่ชั่วคราวก็เฮ็ดไปเสียว โอเคทุกคนหลังจากที่เราได้ผสมปูนเข้ากันแล้วก็เอาน้ำมาไว้ประมาณ 5 นาที มีสองบอนเนาะ มาน้ำไว้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็สิไปเอาน้ำไปหดผนังเนี่ย เอาน้ำไปหดผนังเพื่อที่บ่ให้แบบว่าผนังมันแห้งเร็ว ถ้าเกิดว่ามันแห้งเร็วมันปูนมันก็สิลูบบ่ไปมันก็สิเฮ็ดให้ปูนเขาแตกเด้อโอเคเดี๋ยวเราถ่ายเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดเป็นแนวใดเนาะสำหรับสูตรของข้อยเนาะ คือสูตรเบิ่งมาจาก YouTube มาแล้วเนาะคล้ายๆกันเลย เบิ่งมาแล้วก็เฮ็ดเองเนี่ยเอาน้ำหด <coughs> เอาน้ำหดผนังโอเคเนาะเราจะขึ้นไปหดก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็ขึ้นไปหดน้ำให้มันเปียกเพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้ผนังมันแห้งเร็วหดได้เลยน้ำเขาไหลอยู่แล้วหดให้มันทั่วเลยหลังจากที่เราหดน้ำทั่วแล้วต่อไปเราก็จะเตรียมปูนขึ้นเนาะโอเคแล้วทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาขึ้นปูนเลยขึ้นปูนที่ผนังเตรียมปูนเตรียมยังแล้วเราจะเริ่มต้นจากข้างนี้ครับผนังฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้เลย ปูนกันแล้วพอดีงาม รอบแรกลงบางๆก่อน แล้วนะ ใส่น้ำ มันเหนียวโพด ใส่น้ำมันเหลือจังนั้น เวลาโบกมันจังลื่น โอเคเนาะ หลังจากที่เฮาได้ขึ้นปูนเรียบร้อยแล้วก็ให้พ่อเลาขึ้นไปปั่นเนาะ หลังจากที่ปั่นแล้ว แล้วก็ลงฟอง ลงฟองลงหยังแล้ว เฮาก็สิย้ายลงมาขึ้นปูนทางลุ่มอีกเทื่อนึง มื้อนี้สิเอาสองฝาเนาะ ฝานี้แล้วก็ฝาทางออกทางประตู คันปั่นแล้วก็สิประมาณนี้ นี่คือแล้วแล้ว นี่กำลังปั่น ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไผเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโต้แชนแนลแน่เด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี